มีเพียงถ้อยคำเดียว ที่ทำให้ทั้งอาณาจักรต้องสั่นสะเทือน ว่ากันว่าพลังของ Phra Ruang สามารถสะกดได้แม้แต่ขอมผู้ยิ่งใหญ่ แต่คำถามคือ นี่คือปาฏิหาริย์จริง หรือเพียงตำนานที่เล่าขานกันมา คืนนี้ คุณจะได้ยินกับหู และตัดสินด้วยหัวใจของคุณเอง เรื่องภาษาไทย แสงจันทร์สาดลงมาบนลานดินเงียบสงัด ต้นไม้สูงใหญ่โยกไหวเหมือนจะกระซิบถ้อยคำลี้ลับ เสียงแมลงกลางคืนดังระงมกดดันทุกการหายใจ ขบวนคนเดินเข้ามาอย่างระมัดระวัง ทุกสายตาหันไปทางชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่กลางลาน เขาคือ Phra Ruang ผู้คนต่างเชื่อว่ามีวาจาศักดิ์สิทธิ์ อากาศรอบกายเย็นเยียบราวกับมีบางสิ่งมองจากความมืด ผู้ติดตามหลายคนเริ่มสั่นแม้ไม่มีลมแรงพัดผ่าน หัวใจพวกเขาเต้นแรงจังหวะเร็วราวกับกลองรบ Phra Ruang ยกมือขึ้นช้าๆ สายตาคมกริบจับจ้องไปทางเงาไกลที่กำลังเคลื่อนไหว เสียงกระซิบจากผู้คนแผ่วเบาเหมือนคลื่นกระทบฝั่ง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าหนักดังใกล้เข้ามา กลิ่นควันไฟโชยมาแตะจมูก แสงคบเพลิงของขอมวาบวับอยู่ที่ขอบป่า ทุกคนเงียบสนิท มีเพียงเสียงหายใจที่สั่นเครือ ความกดดันถาโถมจนเหมือนเวลาแทบหยุดเดิน Phra Ruang ก้าวไปข้างหน้า ริมฝีปากขยับช้าๆ วาจาลึกลับกำลังจะเปล่งออกมา เรื่องต่อ ริมฝีปากของ Phra Ruang เปิดช้าๆ ถ้อยคำแรกเล็ดลอดออกมาเหมือนเสียงลมพัด ผู้ติดตามหลายคนขนลุกซู่ คำพูดนั้นไม่ดังแต่กลับชัดเจนในหูของทุกคน เหมือนเสียงนั้นก้องสะท้อนมาจากทุกทิศทาง แม้แต่ใบไม้ที่ไหวก็เหมือนเงียบฟัง กองทัพขอมที่ยืนอยู่ริมป่าเริ่มชะงัก บางคนหยุดเดิน บางคนเบิกตากว้างราวกับถูกสะกด Phra Ruang ยังคงพูดต่อ ถ้อยคำแต่ละคำหนักแน่นเหมือนหินตกลงสู่บึงลึก เสียงสะท้อนในหัวใจของผู้ฟังยิ่งชัด ผู้ติดตามชาวสยามคุกเข่าลงทีละคน บางคนมีน้ำตาคลอราวกับรับรู้ถึงพลังเหนือธรรมชาติ ทุกคนเงยหน้ามอง Phra Ruang ด้วยความหวังและศรัทธา แสงจันทร์สว่างขึ้น เมฆที่ปกคลุมค่อยๆแหวกออก ลานกว้างเปล่งประกายจนเห็นแม้แต่เงาเล็กที่สุด เสียงคบเพลิงของขอมสั่นไหว เปลวไฟโอนเอ็นไม่หยุดเหมือนถูกแรงลึกลับกดทับ ทหารบางคนเริ่มถอยหลังโดยไม่รู้ตัว Phra Ruang หยุดพูด ความเงียบโถมเข้ามาเหมือนมหาสมุทรที่ไร้คลื่น แต่ในความเงียบนั้นทุกหัวใจยังสั่นสะท้าน สายตาของ Phra Ruang หันตรงไปยังผู้นำขอม สายตานั้นไม่ใช่แค่ความกล้าแต่เหมือนมีกระแสไฟไหลผ่าน ผู้นำขอมชะงักเหมือนถูกตรึงด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น ทันใดนั้น Phra Ruang เอ่ยวาจาอีกครั้ง ถ้อยคำที่ไม่มีใครเคยได้ยินมาก่อน ภาษาแปลกประหลาดที่ก้องสะท้อนในอก ทหารขอมหลายคนยกมือปิดหู บางคนก้มหน้าลงกับพื้น บางคนทรุดเข่าราวกับขาไร้เรี่ยวแรง ผู้ติดตามชาวสยามมองภาพตรงหน้าอย่างเหลือเชื่อ ไม่มีใครกล้าขยับ ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังอยู่ท่ามกลางเหตุการณ์ที่เกินกว่าความเข้าใจของมนุษย์ ลมแรงพัดวูบ ต้นไม้ไหวกระหน่ำ เสียงกิ่งไม้หักดังระงมเหมือนเสียงกลองรบ แสงไฟจากคบเพลิงดับลงทีละดวง ความมืดเริ่มปกคลุมทีละส่วน เหลือเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงบนร่าง Phra Ruang เสียงสุดท้ายจากปาก Phra Ruang ก้องกังวาน มันเหมือนเสียงฟ้าผ่าที่กรีดกลางท้องฟ้า ทุกคนหยุดหายใจในชั่วขณะนั้น ทหารขอมหลายคนล้มลง ไม่ใช่เพราะบาดเจ็บ แต่เพราะความหวาดกลัวที่ไม่อาจต้านทาน หัวใจของพวกเขาเหมือนถูกบีบรัดด้วยถ้อยคำเพียงไม่กี่คำ ผู้ติดตามชาวสยามยังคงศรัทธาแน่วแน่ สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความเชื่อว่า Phra Ruang คือผู้ที่ได้รับพลังจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท้องฟ้าคำรามเบาๆ เมฆดำก่อตัวขึ้นอีกครั้ง บรรยากาศกลับกลายเป็นหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ทุกสายตาจับจ้องไปที่ Phra Ruang เขายืนนิ่งราวกับนักรบผู้ไม่หวั่นไหว ริมฝีปากยังคงขยับช้าๆ คำพูดนั้นไม่ใช่เพียงเสียง มันคือพลังที่ทำให้ทุกคนรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนใต้พื้นดิน ดินโคลนแตกร้าวเล็กน้อยราวกับโลกกำลังตอบสนอง เสียงร้องเบาๆดังขึ้นจากฝั่งขอม บางคนเริ่มโยนหอกและดาบทิ้ง สายตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บรรยากาศเงียบอีกครั้ง ทุกสิ่งรอบตัวหยุดนิ่ง แม้แต่แมลงก็ไม่ส่งเสียง หัวใจของผู้ติดตามเต้นดังราวกับจะทะลุออกจากอก ไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่กี่วินาทีจะเกิดอะไรขึ้น แต่ทุกคนรู้สึกได้ถึงจุดเปลี่ยนของชะตากรรม Phra Ruang ค่อยๆหันหลังให้ฝั่งขอม เขาเดินช้าๆกลับไปยังกลุ่มผู้ติดตาม ไม่มีใครเอ่ยคำพูดทุกคนเพียงเฝ้ามอง แต่ทันใดนั้น เสียงระเบิดกึกก้องดังมาจากป่า เป็นเสียงที่ไม่มีใครคาดคิด พื้นดินสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง ผู้คนกรีดร้องด้วยความตกใจ แสงสว่างสีแปลกประหลาดพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เหมือนพลังที่ไม่มีใครเคยพบเห็นมาก่อน Phra Ruang หยุดเดิน สายตาเงยขึ้นไปมองท้องฟ้าที่ปั่นป่วน ริมฝีปากของเขายังคงขยับเบาๆ ถ้อยคำใหม่กำลังจะถูกปลดปล่อย และทุกคนรู้ว่านี่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของพลังที่แท้จริง เรื่องต่อ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่ร่าง Phra Ruang เงาของเขายืนเด่นกลางแสงจันทร์ ราวกับนักรบที่แยกไม่ออกว่าเป็นมนุษย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่าน ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนฝนโปรย บรรยากาศหนาวเย็นจนทุกคนขนลุก Phra Ruang ยกมือขึ้นช้าๆ ริมฝีปากยังคงขยับ ถ้อยคำที่หลุดออกมาแผ่วเบา แต่ทุกคนกลับได้ยินชัดราวกับเสียงนั้นอยู่ในหัว ทหารขอมหลายคนเริ่มกุมศีรษะ ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดผวา เสียงครางต่ำๆดังสะท้อนเป็นระลอก พื้นดินสั่นสะเทือนอีกครั้ง ฝุ่นควันลอยคลุ้ง เสียงแตกหักของกิ่งไม้ดังมาจากป่าลึก ผู้ติดตามชาวสยามมองด้วยดวงตาเบิกกว้าง ไม่มีใครพูดออกมาแม้แต่คำเดียว ทุกคนรู้ว่าพลังที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่สิ่งธรรมดา Phra Ruang ก้าวไปข้างหน้า เพียงก้าวเดียวเสียงเหมือนสายฟ้าฟาดก็ดังก้อง สว่างวาบจนคนจำนวนมากต้องยกมือบังตา เมื่อแสงนั้นจางลง ทุกสายตาเห็นทหารขอมหลายสิบนายล้มคว่ำ เงียบงันไม่มีใครกล้าลุกขึ้นอีก เสียงลมสงบลงเพียงครู่ แต่บรรยากาศยิ่งกดดันกว่าเดิม เหมือนโลกกำลังเฝ้ามองเหตุการณ์นี้อย่างใกล้ชิด ผู้นำขอมที่ยืนอยู่เบื้องหน้า หน้าซีดเผือดเหงื่อไหลท่วม เขายกมือขึ้นแต่ไม่กล้าออกคำสั่งใดๆ Phra Ruang หันสายตาไปที่เขา เพียงแค่แววตา ก็ทำให้ชายผู้นั้นถอยหลังโดยไม่รู้ตัว ท้องฟ้าเหนือศีรษะเริ่มหมุนวน เมฆดำเคลื่อนไหวเหมือนถูกแรงดึงบางอย่าง เสียงฟ้าคำรามก้องสะเทือนป่า แสงสว่างประหลาดปรากฏขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นลำแสงที่พุ่งขึ้นสูง เหมือนเชื่อมระหว่างโลกและท้องฟ้า Phra Ruang เอ่ยถ้อยคำใหม่ เสียงนั้นดังกังวานกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เหมือนคำประกาศที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ ผู้ติดตามสยามหลายคนทรุดตัวลงกราบ น้ำตาไหลด้วยความศรัทธา หัวใจเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าพวกเขากำลังอยู่ต่อหน้าพลังศักดิ์สิทธิ์ ทหารขอมที่เหลือมองกันอย่างหวาดกลัว บางคนเริ่มหันหลังวิ่งหนี เสียงฝีเท้าวิ่งสะท้อนก้องไปทั่ว แต่ผู้นำขอมยังยืนอยู่ที่เดิม แม้ร่างกายสั่นเทา เขายังพยายามประคองตนเองไม่ให้ล้ม Phra Ruang หยุดพูด ความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ความเงียบหนาหนักจนเหมือนหินทับอก แววตาของ Phra Ruang ยังจับจ้องไปที่ศัตรู ริมฝีปากคลี่ยิ้มเล็กน้อย รอยยิ้มที่ทั้งอ่อนโยนและน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน ทันใดนั้นเสียงระเบิดจากฟากฟ้าดังก้อง แสงสีทองสาดลงมาคล้ายสายฝน ท้องฟ้าเหมือนเปิดออกเผยให้เห็นพลังบางสิ่งที่เกินมนุษย์ เสียงร้องดังลั่นจากฝั่งขอม ดาบและหอกตกกระแทกพื้น เสียงโลหะกระทบกันดังระงมทั่วลาน ผู้ติดตามสยามเงยหน้ามองท้องฟ้า บางคนพนมมือสวดภาวนา บางคนร้องออกมาด้วยความปีติ แต่ Phra Ruang ยังยืนนิ่ง สายตาแน่วแน่ เหมือนรู้ว่าพลังที่เขาปลดปล่อยยังไม่สิ้นสุด พื้นดินเริ่มแยกเป็นรอยร้าว ดินสั่นสะเทือนจนผู้คนแทบยืนไม่อยู่ ฝุ่นหนาทึบลอยขึ้นบดบังทัศนียภาพ เสียงของ Phra Ruang ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้แหลมคมรวดเร็วและเด็ดขาด เหมือนคมดาบที่กรีดกลางความมืด ทหารขอมคนสุดท้ายที่ยืนอยู่ ดวงตาเบิกกว้าง เขาทิ้งอาวุธลงทันที คุกเข่าลงโดยไม่อาจต้านทาน ผู้นำขอมยกมือขึ้นสั่นเทา ปากพยายามพูดอะไรบางอย่าง แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา Phra Ruang ก้าวเข้าหาเขา แต่ละก้าวหนักหน่วงดังก้อง ทุกคนเฝ้ามองอย่างตื่นตะลึง เมื่อถึงระยะเพียงไม่กี่ก้าว Phra Ruang หยุด สายตาเฉียบคมจับจ้อง ริมฝีปากขยับอีกครั้ง คำพูดนั้นยังไม่ถูกปลดปล่อย แต่ทุกคนรู้ว่าเมื่อมันถูกเปล่งออกมา สิ่งที่เกิดขึ้นอาจเกินกว่ามนุษย์จะรับได้ เสียงหัวใจเต้นดังไปทั่ว แม้แต่ลมก็หยุดนิ่ง ทุกสรรพสิ่งรอบตัวราวกับหยุดรอ และแล้ว Phra Ruang สูดลมหายใจลึก ริมฝีปากเริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง ถ้อยคำลี้ลับกำลังจะถูกปล่อยออกมา เรื่องต่อ ลมหายใจเงียบกริบ ทุกคนหยุดนิ่งราวกับโลกหยุดหมุน แสงจันทร์ทอประกายเหนือศีรษะ Phra Ruang ยกมือขึ้นสูง ริมฝีปากเริ่มขยับ เสียงแรกที่เล็ดลอดออกมาเหมือนสายฟ้าแลบ ก้องสะท้อนไปทั่วลาน ผู้ติดตามหลายคนเอามือกุมอก หัวใจสั่นสะเทือนราวกับถูกดึงเข้าสู่ห้วงลึกลับ ทหารขอมหวีดร้อง บางคนล้มลงกับพื้น เสียงอาวุธกระแทกดังก้องระงม ผู้นำขอมตัวสั่น เหงื่อเม็ดโตไหลอาบแก้ม เขายกมือขึ้นปิดหูแต่เสียงนั้นยังดังอยู่ในใจ Phra Ruang เอ่ยถ้อยคำต่อเนื่อง แต่ละพยางค์หนักแน่นราวกับหินตกสู่เหวลึก สะเทือนทุกสิ่งที่มีชีวิตอยู่ตรงนั้น พื้นดินแตกออกเป็นเส้น รอยร้าวเลื้อยผ่านใต้ฝ่าเท้าของทุกคน ฝุ่นพวยพุ่งพุ่งขึ้นบดบังสายตา แสงจันทร์กระจายเป็นประกายสว่าง เมฆดำฉีกขาดราวกับถูกกรีดด้วยคมดาบ เสียงคำรามจากท้องฟ้าดังสะเทือนป่า ทหารขอมบางคนลุกไม่ขึ้น ร่างกายเหมือนถูกกดทับด้วยพลังที่ไม่เห็น เสียงสะอื้นดังแผ่วๆ ผู้ติดตามชาวสยามยังคงก้มกราบ ศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นทุกขณะ น้ำตาหลั่งไหลด้วยความปลื้มปีติ Phra Ruang ก้าวไปข้างหน้า เพียงก้าวเดียว ลมแรงพัดกระหน่ำเหมือนพายุฤดูร้อน คบเพลิงที่เหลืออยู่ดับสนิท ความมืดโอบล้อมทุกทิศ เหลือเพียงแสงจากร่าง Phra Ruang ที่เปล่งประกาย ผู้นำขอมถอยหลังชนต้นไม้ เสียงลมหายใจถี่กระชั้น เขาเอ่ยอะไรบางอย่างออกมาแต่เสียงสั่นจนฟังไม่เป็นคำ Phra Ruang หยุดยืน สายตาคมกริบจ้องลึกเข้าไปในดวงตาของเขา ริมฝีปากขยับอีกครั้ง ถ้อยคำใหม่หลุดออกมา เสียงนั้นก้องสะท้อนเหมือนระฆังใหญ่ที่ตีในวิหาร คลื่นเสียงกระแทกอกของทุกคนจนแทบขาดใจ ผู้นำขอมทรุดเข่าลงทันที มือทั้งสองสั่นไหวไม่หยุด สายตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเกินกว่าจะเอื้อนเอ่ย ทหารขอมที่เหลือกระจัดกระจาย บางคนวิ่งหนีหายเข้าไปในความมืด บางคนล้มลงนอนแน่นิ่งด้วยความสิ้นหวัง เสียงหัวใจดังขึ้นทั่วลาน เหมือนจังหวะกลองที่เร่งเร้า ไม่มีใครรู้ว่าอีกไม่กี่อึดใจจะเกิดอะไรขึ้น Phra Ruang เอื้อมมือออกไป เหมือนจะคว้าพลังบางอย่างจากอากาศ ทันใดนั้นแสงสว่างสีทองก็ปกคลุมร่างของเขา ผู้ติดตามหลายคนร้องไห้ด้วยความศรัทธา บางคนสวดเสียงดัง ทุกถ้อยคำหลอมรวมเป็นพลังแห่งความเชื่อมั่น แต่ผู้นำขอมกลับยิ่งหวาดกลัว เขาพยายามลุกขึ้นแต่ขาไม่ขยับ เหมือนถูกพันธนาการด้วยโซ่ที่มองไม่เห็น Phra Ruang ค่อยๆเดินเข้าหาเขา แต่ละก้าวหนักแน่นก้องสะท้อนในหูของทุกคน เหมือนกลองศึกที่ดังประกาศชัยชนะ เมื่อมาถึงตรงหน้า Phra Ruang ยืนเงียบ สายตาเยือกเย็นจับจ้อง ริมฝีปากขยับเบาๆอีกครั้ง เสียงนั้นไม่ดัง แต่ทุกคนกลับได้ยินชัดเจน ถ้อยคำเหมือนลมที่พัดผ่านหัวใจทุกดวง ผู้นำขอมสะดุ้ง ร่างกายสั่นเทาจนแทบล้ม เขายกมือขึ้นเหมือนขอความเมตตา แต่ Phra Ruang ไม่หยุด ถ้อยคำยังคงพรั่งพรู เสียงนั้นเหมือนคลื่นทะเลโหมกระหน่ำ ดวงจันทร์ส่องสว่างขึ้นอีกครั้ง ร่างของ Phra Ruang เปล่งประกายราวกับเทพเจ้า เงาสะท้อนลงบนพื้นราวกับเปลวเพลิง ผู้ติดตามสยามก้มกราบอีกครั้ง เสียงสวดประสานเป็นหนึ่งเดียว บรรยากาศเต็มไปด้วยพลังลี้ลับที่เกินมนุษย์ และในชั่วขณะนั้น พื้นดินใต้เท้าของผู้นำขอมสั่นสะเทือน เสียงแตกหักดังลั่น รอยร้าวกว้างเปิดออกตรงที่เขาคุกเข่าอยู่ เขากรีดร้องด้วยความตกใจ มือคว้าหาที่ยึด แต่ไม่มีสิ่งใดให้เกาะพยุง Phra Ruang ยังคงเปล่งถ้อยคำ เสียงนั้นชัดเจนเย็นเยียบและเด็ดขาด เหมือนประตูแห่งโชคชะตากำลังถูกเปิดออก สายตาทุกคู่เบิกกว้าง ไม่มีใครหันหนี ทุกคนรู้ว่าพวกเขากำลังจะได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน และแล้ว รอยร้าวใต้ตัวผู้นำขอมขยายกว้าง เสียงคำรามจากใต้พื้นดินดังขึ้น กลิ่นดินเปียกชื้นโชยแรง เงาร่างของเขาเริ่มถูกกลืนหายไปในรอยแยก เสียงร้องดังสะท้อนป่า ผู้ติดตามหลายคนปิดตาด้วยความหวาดหวั่น แต่ Phra Ruang ยังยืนนิ่ง สายตาไม่กระพริบ ถ้อยคำสุดท้ายยังไม่ถูกปลดปล่อยออกมา เรื่องต่อ เสียงแตกหักดังสะท้อนก้อง พื้นดินสั่นสะเทือนราวกับโลกโกรธเกรี้ยว กลิ่นดินชื้นและควันฝุ่นคลุ้งอบอวน ผู้นำขอมกรีดร้อง เสียงแหลมสะท้อนสถานทุกหัวใจ มือทั้งสองคว้าฟาดอากาศอย่างสิ้นหวัง รอยแยกกว้างขึ้น เงาดำโอบล้อมร่างของเขา ดวงตาเบิกโพลงเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ทหารที่เหลือร้องอุทาน บางคนพยายามวิ่งเข้ามาช่วย แต่ถูกแรงลึกลับผลักกระเด็นออกไป เสียงสะอื้นดังสลับเสียงกรีดร้อง ความเงียบจากป่ารอบข้างหายไปสิ้น เหลือเพียงเสียงถ้อยคำที่ Phra Ruang เปล่งออกมา คำแต่ละพยางค์คมกริบราวกับมีด ตัดลึกเข้าไปในความกลัวของทุกคน เหมือนกุญแจที่ไขประตูแห่งชะตา Phra Ruang ยกมือขึ้น แสงสีทองประตูออกจากฝ่ามือ ส่องประกายไปทั่วท้องฟ้า เมฆมืดแตกกระจาย ดวงจันทร์ปรากฏเต็มดวง สว่างราวกับกลางวัน ผู้นำขอมตัวสั่น ริมฝีปากสั่นระริก พยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงขาดห้วง ไม่มีถ้อยคำใดออกมา มีเพียงเสียงหัวใจเต้นถี่รัว ดังก้องในหูของเขาเอง ผู้ติดตามชาวสยามยังคงก้มกราบ สายตาเต็มไปด้วยความศรัทธา น้ำตาไหลพรากด้วยความเลื่อมใส แต่ท่ามกลางความศรัทธานั้น มีเงาดำบางสิ่งเคลื่อนไหวใต้พื้น เหมือนสิ่งลี้ลับที่ตื่นขึ้นตามคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ พื้นสั่นแรงยิ่งกว่าเดิม ต้นไม้รอบลานโยกไหว ใบไม้ปลิวว่อนราวกับพายุ เสียงคำรามจากใต้ดินดังก้อง ทุกคนหันมองรอบทิศ ความกลัวก่อตัวขึ้นในทุกหัวใจ Phra Ruang หยุดเปล่งถ้อยคำ เงียบกริบเพียงอึดใจ แต่ความเงียบนั้นกลับกดดันจนหายใจไม่ออก ผู้นำขอมเงยหน้ามอง สายตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เขาพูดเพียงประโยคเดียว หยุด ได้โปรดหยุด แต่เสียงเขาถูกกลบด้วยแรงสั่นสะเทือน รอยแยกเบื้องล่างกลืนร่างเขาลงไปช้าๆ เสียงกรีดร้องสุดท้ายสะท้อนก้องในหูทุกคน แล้วความเงียบก็ปกคลุม ฝุ่นควันจางหาย รอยแยกปิดตัวลง พื้นกลับคืนสู่ความสงบเหมือนไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น เหลือเพียงความว่างเปล่า และเงียบงันที่กดทับจิตใจของทุกผู้คน ทหารขอมที่เหลือพากันทรุดตัว สายตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น บางคนร้องขอชีวิตบางคนก้มกราบ Phra Ruang ยืนนิ่ง สายตาเย็นเยียบ ราวกับมองทะลุจิตใจของทุกคนตรงนั้น เขาหันมองผู้ติดตาม ใบหน้าไม่แสดงอารมณ์ แต่ประกายตาเต็มไปด้วยพลังที่เกินมนุษย์ ผู้ติดตามต่างร้องสาธุ เสียงก้องสะท้อนในความมืด เหมือนบทสวดที่เชื่อมฟ้าดินเข้าด้วยกัน แล้ว Phra Ruang ก้าวไปข้างหน้า ฝ่าเท้าแตะลงบนพื้น เกิดเสียงสะท้อนก้องเหมือนระฆังยักย้าย ทุกคนตัวสั่น ไม่มีใครกล้าขยับ เพียงสายตาที่เขามองมาก็ทำให้เลือดเย็นเฉียบ ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี แสงจันทร์สว่างเจิดจ้าเกินธรรมชาติ ดวงดาวรอบฟ้าเลือนหายไปทีละดวง ลมพัดแรงจนใบไม้ฟาดกันเสียงดัง อากาศเย็นเยือกแทรกเข้ากระดูก ผู้ติดตามหลายคนสั่นสะท้านแต่ยังคงก้มกราบ Phra Ruang หยุดกลางลาน เงยหน้ามองท้องฟ้า ริมฝีปากเริ่มขยับอีกครั้ง เสียงถ้อยคำใหม่หลั่งไหลออกมา ทุ้มต่ำหนักแน่น ดังก้องสะท้อนจนพื้นสั่นสะเทือนอีกครั้ง ทหารขอมที่เหลือกรีดร้อง เสียงสะท้อนแข่งกับเสียงถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ ความหวาดกลัวปกคลุมทั่วบริเวณ ดวงจันทร์สั่นไหว แสงสว่างบิดเบี้ยว เหมือนฟ้าและดินกำลังจะถล่มทลาย เงาดำใต้พื้นขยับอีกครั้ง คราวนี้ชัดเจนกว่าเดิม เหมือนมีบางสิ่งกำลังจะออกมาสู่โลก ทุกคนหันมองด้วยความหวาดกลัว เสียงหัวใจดังถี่ ไม่มีใครกล้าหายใจแรง และแล้ว เสียงถ้อยคำของ Phra Ruang ดังขึ้นสูงสุด ก้องกังวานเหมือนฟ้าผ่าลงบนพื้นดิน แสงทองพุ่งขึ้นจากใต้พื้น พุ่งทะยานสู่ท้องฟ้า ตัดผ่านความมืดมิด เงาดำที่ขยับอยู่หยุดนิ่ง เหมือนถูกตรึงด้วยพลังนั้น ความเงียบชั่วขณะปกคลุมอีกครั้ง แต่ทุกคนรู้ว่า สิ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้ว ไม่มีทางกลับไปนอนอีก เรื่องต่อ แสงทองคงอยู่กลางอากาศ ส่องสว่างเหนือท้องฟ้ายามค่ำ ทุกสายตามองขึ้นไปอย่างตะลึง ลมสงบลงชั่วขณะ แต่ความเงียบกลับกดทับจิตใจ ทุกคนรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน Phra Ruang ยังคงยืนนิ่ง มือยกขึ้นชี้ไปยังท้องฟ้า ริมฝีปากขยับต่อเนื่อง เสียงคำพูดทุ้มต่ำ ชัดเจนแต่ฟังไม่เข้าใจ เหมือนภาษาที่ไม่เคยมีใครได้ยิน ผู้ติดตามสยามบางคนสั่นสะท้าน น้ำตาไหลอาบแก้ม ไม่รู้ว่าเป็นความกลัวหรือศรัทธา ทหารขอมที่เหลือเพียงไม่กี่นาย ก้มหน้ากับพื้น มือสั่นไม่หยุดราวกับเด็กที่ไร้ที่พึ่ง เงาดำใต้พื้นเริ่มขยับอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่ใช่เพียงการเคลื่อนไหว มันเริ่มปรากฏรูปร่าง เหมือนเงาคนยืนขึ้นจากรอยแตก สูงใหญ่เกินกว่ามนุษย์ ใบหน้ามืดดำไร้เค้าโครง ผู้ติดตามหลายคนหลับตา ไม่กล้ามองต่อ แต่เสียงหัวใจยังเต้นดังในหู Phra Ruang ก้าวไปข้างหน้า เพียงก้าวเดียวลานทั้งลานสั่นสะเทือน เงาดำนั้นหยุดชะงักราวกับถูกบังคับ เสียงลมหวีดหวิว ต้นไม้โยกสะบัด ใบไม้ปลิวว่อนเหมือนฝนโปรย Phra Ruang เงยหน้าขึ้น ดวงตาส่องประกายแสงจันทร์ เสียงคำพูดดังขึ้นชัดเจนกว่าเดิม ทุกคนได้ยินพร้อมกัน แต่ไม่มีใครเข้าใจความหมาย มีเพียงความรู้สึกเย็นเยียบที่แทรกเข้าไปในหัวใจ เงาดำสถาน ร่างกายเริ่มแตกออกเป็นเส้นแสง เหมือนจะถูกฉีกออกจากกัน พื้นดินสั่นแรง เสียงดังเหมือนภูเขาจะถล่ม ฝุ่นฟุ้งคลุ้งจนหายใจติดขัด ผู้ติดตามกรีดร้อง แต่เสียงถูกกลบด้วยถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ ไม่มีสิ่งใดดังเกินเสียงของ Phra Ruang เงาดำพุ่งขึ้นสูง หายวับไปกับแสงทอง เหลือเพียงความว่างเปล่าและความเงียบ ฝุ่นจางลง ดวงจันทร์กลับมาส่องสว่าง ลมเย็นพัดเบาๆคล้ายไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น แต่ไม่มีใครเชื่อว่ามันจบแล้ว สายตาทุกคู่ยังจับจ้อง Phra Ruang หัวใจยังสั่นสะท้านด้วยความไม่แน่ใจ Phra Ruang ลดมือลงช้าๆ ดวงตาเยือกเย็น แววตาเต็มไปด้วยความลึกลับ เขาหันมองผู้ติดตาม เสียงของเขาเปล่งออกมา ครั้งนี้ทุกคนเข้าใจ สิ่งที่ซ่อนอยู่ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว ถ้อยคำนั้นทำให้บรรยากาศหนักอึ้ง เหมือนมีก้อนหินกดทับบนอกทุกคน ความเงียบยิ่งลึกขึ้นกว่าเดิม ผู้ติดตามบางคนมองหน้ากัน ไม่กล้าถามไม่กล้าแม้แต่จะขยับ เพียงก้มกราบลงไปอีกครั้ง ทหารขอมที่รอดชีวิตสั่นสะท้าน น้ำตาไหลด้วยความหวาดกลัว บางคนเอ่ยปากขอชีวิต แต่ Phra Ruang ไม่ตอบ เขาหันหลังกลับ ก้าวเดินไปยังป่ามืดด้านหลังลาน ทุกคนเฝ้ามอง ไม่มีใครกล้าตาม มีเพียงเสียงฝีเท้าที่หายลับไปทีละก้าว เมื่อเขาหายไป ความเงียบกลับมาอีกครั้ง ท้องฟ้าเต็มไปด้วยแสงดาวราวกับไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง แต่ในใจของทุกคน พวกเขารู้ว่ามีบางอย่างได้เปลี่ยนไปแล้ว สิ่งที่ตื่นขึ้นมาไม่มีวันกลับไปนอนอีก และความลับนั้นถูกฝากไว้กับถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ของ Phra Ruang เพียงผู้เดียว เรื่องต่อ ป่ามืดเงียบ มีเพียงเสียงแมลงกลางคืนดังระงม ลมพัดแรงจนกิ่งไม้เสียดสีกัน Phra Ruang ก้าวช้าๆ ฝ่าเท้าแตะดินนุ่มชื้น กลิ่นดินปนกลิ่นใบไม้เน่าโชยแรง ดวงจันทร์ส่องลอดผ่านกิ่งไม้ แสงขาวสลับเงาดำบนพื้น ราวกับทางเดินที่วางไว้โดยโชคชะตา ผู้ติดตามบางคนลังเล มองหน้ากันด้วยความกลัว แต่ไม่มีใครกล้าเดินตาม พวกเขารู้สึกเหมือนพลังบางอย่างกำลังกั้นไม่ให้ก้าวเข้าไป หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอก Phra Ruang ยังคงเดินต่อ เงาของเขายาวเหยียดบนพื้น แสงจันทร์โอบล้อมราวกับคุ้มครอง เสียงกิ่งไม้หักดังแกรกๆ เหมือนมีบางสิ่งตามอยู่ด้านหลัง แต่เมื่อหันกลับไปกลับว่างเปล่า ลมพัดเย็นเยือก เหมือนลมหายใจของสิ่งที่มองไม่เห็น ใบไม้ปลิววนเหมือนถูกใครกวนน้ำ Phra Ruang หยุดยืน หูเงี่ยฟังความเงียบ ริมฝีปากขยับช้าๆ เสียงถ้อยคำเบาเหมือนกระซิบ แต่ก้องสะท้อนในใจทุกสิ่งมีชีวิต แม้ต้นไม้ก็สั่นไหวตามเสียงนั้น พื้นดินตรงหน้าค่อยๆแยกออก รอยร้าวเล็กขยายกว้าง แสงสีทองส่องลอดขึ้นมา Phra Ruang ก้าวลงไปในรอยแยก ร่างของเขาถูกกลืนหายไปในแสง ไม่มีใครเห็นเขาอีก ผู้ติดตามที่เฝ้ามองจากไกล ต่างกรีดร้องด้วยความตกใจ แต่ไม่กล้าเข้าไปใกล้ ลานเงียบงัน เสียงแมลงหยุดลงพร้อมกัน ท้องฟ้าปกคลุมด้วยเมฆดำ ความหนาวเย็นแทรกเข้ากระดูก ผู้ติดตามกอดอกสั่นสะท้าน บางคนเอ่ยสวดด้วยเสียงสั่นเครือ จากรอยแยกที่ปิดตัวลง เสียงก้องเบาๆดังขึ้น ไม่ใช่เสียงของ Phra Ruang แต่เป็นเสียงอื่น เสียงนั้นลึกลับ เหมือนมาจากก้นบึ้งของโลก ทั้งนุ่มนวลและเย็นเยือก ทุกคนตัวแข็งทื่อ หูเงี่ยฟังอย่างหวาดหวั่น แต่ไม่มีใครเข้าใจความหมาย ทหารขอมที่รอดชีวิตหันมองกัน ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว บางคนเอ่ยเบาๆว่านั่นไม่ใช่เสียงมนุษย์ ลมแรงพัดอีกครั้ง ต้นไม้โอนเอ็นไปมา เงาดำพาดผ่านแสงจันทร์ เหมือนมีบางสิ่งลอยอยู่เหนือป่า ใหญ่โตจนบดบังท้องฟ้า แต่กลับไร้รูปร่างชัดเจน ผู้ติดตามหลายคนทรุดตัวลง มือกุมอกด้วยความกลัว บางคนร้องไห้ด้วยเสียงสะอื้น แสงจันทร์ถูกเมฆกลืนหาย ความมืดปกคลุมทุกทิศ เหลือเพียงเสียงลมหายใจของผู้คน แล้วทันใดนั้น เสียงกลองดังขึ้นจากใต้ดิน จังหวะหนักแน่นช้าๆเหมือนหัวใจยักย้าย ทุกการเต้นทำให้พื้นสั่น ทำให้ผู้คนสะดุ้ง และทำให้ความหวาดกลัวแทรกเข้าลึกกว่าเดิม เสียงกลองดังต่อเนื่อง แต่ละจังหวะเข้มข้นขึ้น ราวกับบางสิ่งกำลังคืบคลานขึ้นมา ทหารขอมมาล้มลงคุกเข่า มือปิดหูด้วยความหวาดหวั่น ผู้ติดตามสยามบางคนสวดเสียงดังขึ้น แล้วเสียงกลองหยุดลงทันที เงียบงันเสียจนหูอื้อ หัวใจทุกดวงเหมือนหยุดเต้น จากความเงียบนั้น มีเสียงหนึ่งดังขึ้น คราวนี้ชัดเจนจนทุกคนได้ยิน พลัง ถูกปลดปล่อยแล้ว ถ้อยคำนั้นไม่ใช่เสียงของ Phra Ruang แต่ก้องกังวานไปทั่วป่า เหมือนมาจากท้องฟ้าและใต้ดินพร้อมกัน สายตาทุกคู่เบิกกว้าง ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะกระพริบตา เพราะพวกเขารู้ทันทีว่าสิ่งที่ได้ยินไม่ใช่ของมนุษย์ ตอนจบ เสียงประโยคนั้นค่อยๆจางหายไป ป่ากลับคืนสู่ความเงียบ ดวงจันทร์โผล่พ้นเมฆอีกครั้ง ผู้ติดตามยังคงก้มกราบ น้ำตาไหลด้วยความศรัทธา บางคนสวดเบาๆขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทหารขอมที่เหลือไม่มีแรงจะลุก พวกเขามองหน้ากันด้วยความพ่ายแพ้ และต่างรู้ว่าโชคชะตาถูกตัดสินแล้ว รอยแยกบนพื้นปิดสนิท ไม่มีแสงไม่มีเงา เหลือเพียงดินที่สงบนิ่ง Phra Ruang ไม่ได้กลับออกมา แต่ถ้อยคำของท่านยังคงก้องในใจ สิ่งที่ซ่อนอยู่ได้ถูกปลดปล่อยแล้ว ตั้งแต่นั้นมา ผู้คนเล่าขานเรื่องวาจาศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวที่ทำให้แม้แต่ขอมายังต้องเกรงกลัว บางคนเชื่อว่า Phra Ruang เป็นมนุษย์ผู้มีบุญญาบารมี บางคนกลับเชื่อว่าเป็นเทพเจ้าจำแลง ไม่มีใครรู้ความจริงแน่ชัด แต่ทุกครั้งที่สายลมพัดผ่าน เสียงแผ่วเบาก็ยังสะท้อนมา เหมือนถ้อยคำโบราณที่ไม่เคยสูญสลาย ตำนานยังคงอยู่ แผ่วเบาในความทรงจำของแผ่นดิน และจะถูกเล่าต่อไปตราบนานเท่านาน